بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคนตระหนักและก็ทุกคนรู้ ว่าเราคือคนสองโลก นะ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราคือคนสองโลกเนี่ย พี่น้องครับท่านเคยไหม ทอดปลาทอดไข่ หรือต้มน้ำร้อนเดือดๆนะครับมันกระเด็นลงมาโดนที่หนังของเราตรงมือเนี่ยโอ้ย มันร้อนมาก และเราคิดไหมว่า ไฟที่มาใช้ในดุนยาเนี่ย มันอ่อนกว่าไฟในอาคิเราะห์ถึงเจ็ดสิบเท่า เวลาน้ำมันในกระทะมันกระเด็นมาโดนที่มือเราที่แขนเราเนี่ย พี่น้องรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อัลลอฮุอักบัร ฉะนั้นพี่น้องครับที่ผมพูดเนี่ยเพราะทุกคนทำได้ ความดีนะทุกคนทำไม่ได้เลยพี่น้อง ความดีที่ตรงกับคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลนะทุกคนทำไม่ได้ได้ไง ถ้าทุกคนทำไม่ได้เนี่ยคุณไปติดกับตัวบุคคลแล้วไปติดกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สั่งต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์แล้วนี่ วาญิบเลยคุณจะต้องเชื่อฟังนะอ่ะถ้าเขาสอนด้วยกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์วาญิบต้องเชื่อฟังแต่ถ้าไม่ใช่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ให้มันมีตำแหน่งในดุนยาสูงส่งแค่ไหนก็ช่างคุณรับไม่ได้ ยากไหมครับ ที่จะปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลไม่ยากเลย ไม่ยากเลยทำไงล่ะ ผมถามพี่น้องว่า วันหนึ่งเนี่ย มันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม นอนไปเลยแปดชั่วโมง ทำงานไปเลยสิบชั่วโมงเป็นสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ พี่น้อง ไปเยี่ยมพี่น้อง ไปพบปะกับพี่น้องไปพบลูกหลานที่ออกเรือนไปแล้วสี่ชั่วโมง นะ เอาเวลาไปพักผ่อนสักชั่วโมงนึง แล้วก็อ่านกุรอานแล้วก็ดูความหมายสักวันละชั่วโมงเนี่ย ทำได้ไหม วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงผมแบ่งให้แล้วไงนอนไปแปด ทำงานไปสิบ เหลืออีกหกชั่วโมง ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเอาไปสามชั่วโมง ไปช้อปปิ้งตามห้างโดยไม่ได้ไปมองของฮารามไปอีกสองชั่วโมง ขอเวลาชั่วโมงเดียวอ่านกุรอานและดูความหมายเนี่ย ท่านทำได้ไหมผมถาม ถ้าท่านทำได้ ท่านก็จะต้องเป็นคนดี และไม่มีสิทธิ์ที่ท่านจะดีคนเดียว ถ้าความดีนั้นมันซึมซับไปในหัวใจของท่านท่านก็จะต้องเอาความดีอันนั้นไปบอกลูกไปเตือนลูกไปเตือนหลานไปเตือนภรรยาและเตือนสังคมแต่ทุกวันนี้พี่น้องครับ รับรู้เรื่องดุนยาอย่างเดียว หะดีษกุซีอัลลอฮ์เตือนเราก็ไม่ฟังโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย ตะฟะรอกลีอิบาดะตี ท่านทั้งหลายนะแบ่งเวลาเพื่ออิบาดะห์ต่อฉันบ้างนะ ฉันจะปิดประตูความยากจนให้และจะให้เจ้ามีคำว่าพออยู่ตลอดเวลา ทำนาปีนี้ยี่สิบไร่อยากจะได้สักยี่สิบตัน พอเกี่ยวแล้วได้ห้าตันท่านก็พอ นะ และก็ จะให้เจ้าเนี่ยคำนวณไม่ได้เลย โอ้บ่าวของฉันเอ๋ยอย่าทำตัวห่างไกลฉันนะ ถ้าทำตัวห่างไกลฉัน ท่านฉันจะให้หัวใจของท่านนั้นมันมีแต่คำว่าไม่พอ และจะให้มือเจ้ายุ่งยันถึงกุโบ เพราะ การที่เรา ไม่เป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ ผมพูดเลยว่าท่านไม่เคยแบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอานและดูความหมาย ท่านไม่แบ่งเวลาในการที่จะอ่านหะดีษและดูความหมาย ท่านไม่เคยแบ่งเวลาอ่านบรรดาประวัติของซอฮาบะห์ที่คนชาวสวรรค์ไม่เคยเลย และท่านจะเป็นคนดีได้อย่างไร คนอ่านกุรอานและไม่ดูความหมายคนอ่านกุรอานและไม่ดูหะดีษความหมายภาษาไทยมีและไม่ดูนะ ฉันจะเป็นบ่าวที่ต่ออัตต่อลอได้ยังไง ถ้าฉันบอกว่ามีไหมล่ะคนที่อ่านกุรอานและกุรอานเป็นพยานร้ายให้ลงนรก อ่านกุรอานและกุรอานเป็นพยานดีให้กับเจ้าไปสวรรค์ ท่านก็บอกว่าพูดแรง แต่ไอ้ที่ท่านทำนั่นนะครับพี่น้อง มันน่าสยดสยองมาก วันหนึ่งปีหนึ่งสองปีสามปีสิบปีไม่เคยเปิดกุรอานอ่านดูเลย แต่กุรอานน่ะวางบนพานทอง มีผ้าอย่างดีคุมเอาไว้ ฝุ่นเต็ม พี่น้อง และท่านจะเป็นคนดีได้อย่างไร เมื่อท่านอ่านกุรอานแล้วไม่ดูความหมาย ท่านอ่านหะดีษแล้วไม่ดูความหมายท่านจะเป็นคนดีได้อย่างไรพี่น้อง อัฟลายะตะดับบารูนันกุรอาน อัมอาลากุลูบินอักฟาลูฮา ทำไมเล่า เจ้าจึงไม่ตึกตองอันกุรอานพวกเขาเหล่านั้นพึงไม่ตึกตองอันกุรอานหรือบนหัวใจของเจ้านั้นถูกกุญแจหลายดอกที่ล็อกไปแล้ว กุรอานไหมเนี่ยกุรอาน เคยอ่านผ่านไหมไม่เคยเลย เป็นวันเป็นปีเป็นเดือนอยู่กับเรื่องของดุนยามั่วหยบสิ่งไร้สาระ มีเวลาว่างก็ไม่เคยรับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ และก็เวลาคุณจบชีวิตคุณจะเอาอะไรไปอ่ะ ว่างก็คุยโม้ พี่น้องครับสุขภาพดีก็ไม่เคยรับรู้เรื่องศาสนา ท่านจะเอาอะไรไป ต่อให้ผู้รู้ ที่อาเลม จบด็อกเตอร์ ไปสอนกะลิมาที่หูท่านตอนจะตายท่านก็ไม่อ่านหรอกครับ เพราะอีตอนดีๆท่านไม่เคยแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เลย ฉะนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ขอมาอัพนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ เนียมาตานี มักบูนุน ฟีฮิมากะซีรุมมินันนาส มันมีความดีอยู่สองอย่างเนี่ยมัดเนี่ยผมแปลอันนี้เลย มันมีความดีอยู่สองอย่าง ที่ถูกช่อฉนจากอัลลอฮ์ไป อัลลอฮ์ให้ความดีกับเราสองอย่างอันนี้แต่เราโกงอัลลอฮ์ไปอย่างหน้าตาเฉย อะไรล่ะครับ อัสซิฮะตุวัลฟารอก สุขภาพดีและยามว่าง พี่น้อง สุขภาพเราดีเราไปใช้อะไร พี่น้อง ยามว่างเราไปใช้อะไร คุยโม้ไปบ้านโน้นไปบ้านนี้ไปบ้านนั้น นะแล้วก็เอาเรื่องของคนอื่นมาคุย ลิ้นของท่านปากของท่านไม่เคยกล่าวเลยที่จะทำให้อัลลอฮ์ยินดี ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไม่เคยกล่าวเลย เอาเนี่ยมัดที่ดีสองอย่างนี้หมดไปกับเรื่องไร้สาระ เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ ไร้สาระทั้งนั้นแหละครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ท่าน ความหมายของหะดีษต้นนี้นะ ยากูลูอิบนุยาวซี ท่านอิบนุยาวซีท่านบอกไว้ว่า อินนัลอินซาเนี่ย แท้ที่จริงมนุษย์นั้น กดยากูนุซอฮีฮัน บางที สุขภาพดี วะลายากูนุมุตะฟัรริกอน เขาไม่ว่าง สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้ร่างกายแข็งแรงแต่ไม่ว่างเพราะอะไร ลิซักลิฮีบินมาอาส ยุ่งอยู่กับการหาอาชีพ ยุ่งอยู่ยุ่งอยู่กับการก้มหน้ามองดิน ไม่เคยรับรู้เลย ได้ยินเสียงอาซานก็หงุดหงิด พี่น้อง กดยากูนุมุสตักนียัน บางทีเขาก็ มีฐานะความเป็นอยู่ร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกองเลย วลายากูนุซอฮีฮัน แต่สุขภาพเขา ไม่ดีซะแล้ว นอนติดเตียงซะแล้ว หยอดน้ำข้าวต้มเสียแล้ว ฟาอิซัดยะตามาอาน เมื่อสองสิ่งนี้ไปรวมอยู่ในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฟากอลบะอะลัยฮิอัลกะซัน ไอความเกียจค้านมันก็จะมีชัยเหนือเรา ทำอะไรไม่ไหวแล้วมันยุ่งไปหมดในเรื่องการตออัต ฟะฮุวันมักบูน นี่แหละที่ว่าฉ้อโกงอัลลอฮ์ไป ฉะนั้น พี่น้องครับ อินนัดดุนยามัซรออะตุลลิลอาคิเราะห์ ที่ผมคุยกับพี่น้องฟังเนี่ยพิจารณาตามไปด้วย แท้จริงดุนยานี้ มันเป็นที่เพาะปลูกเสบียงไปในวันอาคิเราะห์ มานิสตะกัลละ ฟารอกะฮู บุคคลที่ฉวยโอกาสในยามว่าง นะวะซิฮะติฮีและสุขภาพดี ฟีตออะติลละฉวยโอกาสสุขภาพดีและยามว่างในการตออัตต่ออัลเลาะห์ฟะฮุวะมักบูนุน นั่นเป็นคนที่สุดยอดแล้ว แจ๋วแล้วครับพี่น้องถ้าทำยังไงเราจะเป็นบุคคลที่นบีได้กล่าวไว้และอิบนุกอยยิมได้ให้คำอธิบายเอาไว้อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.